สวัสดีค่ะ มะปราง momochan นะคะ วันนี้ปัจจะพาทุกคนมาขึ้นรถเมล์สายหวานเย็นค่ะ มีแอร์นั่งสบายสบายสวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันรู้มันแหลวมันก็ เป็นการข้ามถนนที่ตื่นเต้นมาก มันขาดแล้ว ก็ตอนนี้นะคะปังอยู่ที่เชียงแสนเชียงรายนะคะทุกคน ซึ่งข้างหลังของปังเนี่ยก็คือรถเมล์ที่เรียกว่าสายหวานเย็นนะ ปังอยากจะแบบย้อนความหลังว่าแบบเคยนั่งรถเมล์คันนี้มาประมาณหกปีตั้งแต่มหนึ่งถึงมหก เจ็ดแปดปีแล้วอะที่ไม่ได้นั่งรถเมล์ทุกคน ที่เรียกว่าสายหวานเย็นอะเพราะว่าคือเราต้องเผื่อเวลาจากเชียงแสนไปเชียงรายเนี่ยระยะทางหกสิบกิโลใช้เวลาประมาณเกือบสองชั่วโมงนะคะปังอะเคยนั่งนานที่สุดอะประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีหรือว่าหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีนะทุกคน เคยนั่งเร็วสุดอะก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะ เดี๋ยวรถจะออกแล้วตอนนี้เจ็ดโมงนะคะ ก็ไปนั่งกันเลยค่ะ แม่ก็มารอนะคะ ดูสิ แม่บ๊ายบาย ซึ่งที่บางชอบนั่งที่สุดอะก็คือข้างหน้าสุดเลยนะคะตรงนี้เลยนะคะทุกคนที่บางชอบนั่งที่สุดก็คือข้างหน้าข้างๆคนขับนะคะลุงเจ้าขับรถมากี่ปีแล้ว
สิบกว่าปีครับ
รถกันนี่เลยก็เจ้า มันรู้มันแหลวมันก็
รู้แต่ว่ารู้มันมันเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับ
จากบ้านเราไปเชียงรายนี่ประมาณกี่ชั่วโมงเจ้า
ชั่วโมงไปอ่ะก็ชั่วโมงห้าสิบสี่สิบ
คุณลุงเขาขับมาสิบกว่าปีแล้วนะคะทุกคนสุดยอดมาก เจ้าน้องลงห้าแยกเด้อ
สาราหนึ่ง
สี่ข้ามถนนไปอ่ะเจ้า
แล้วก็ข้ามถนนไปสาราหนึ่ง
เจ้าลุงขอบคุณเจ้า ตรงเนี้ยก็คือห้าแยกพ่อขุนนะคะ จะมีห้าแยกแล้วก็พ่อขุนแมงรายตรงนี้ปังก็จะข้ามถนนแล้วนะ เป็นการข้ามถนนที่ตื่นเต้นมากข้ามถนน ข้ามมาได้แล้ว โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ปังก็มาถึงห้าแยกพ่อขุนแล้วนะคะใดๆก็คือกระเป๋าอ่ะที่ใช้มาแบบหลายปีมากๆมันขาดแล้วมันขาดแล้วอ่ะทุกคนคือแบบซิปมันหลุดออกมาเลยอ่ะดีนะตรงกระเป๋าใหญ่มันแบบซิปไม่แตกอะไรอย่างเงี้ยก็คือซิปตรงเนี้ยมันแตกเออแล้วมันก็แบบขาดออกมาเลยอ่ะทุกคนก็ตามนั้นนะความรู้สึกหลังจากที่นั่งรถหวานเย็นในตำนานนะคะก็แอบปวดหลังนิดนึงนะอาจจะเป็นเพราะว่าอายุเราที่แบบเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างนี้แต่ว่า คือถึงเร็วกว่าปกติมากๆอ่ะใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะถ้าใครใช้รถส่วนตัวใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีนะคะก็ถึงแล้วนะถ้านั่งรถหวานเย็นก็เผื่อเวลามาเลยนะคะแต่ว่าก็ได้ feel นะคะทุกคนนั่งกินลมชมวิวอากาศดีไม่ร้อนนั่งคิดอะไรเพลินๆก็ถึงแล้วอ่ะคือนึกถึงตอนเด็กขึ้นรถเมล์เป็นครั้งแรกอ่ะแม่ไม่ได้ขึ้นมาส่งนะทุกคนก็คือเนี่ยขึ้นรถเมล์ไปนะแล้วก็พอไปถึงขนส่งอ่ะก็ลงไปเลยก็ไปถามทางเอาเองว่าที่เรียนพิเศษอยู่ไหนแล้วก็ขึ้นรถได้สามารถเดินไปถึงที่เรียนพิเศษอะทุกคนแปดปีที่แล้วค่ารถสามสิบเจ็ดบาทเดี๋ยวนี้สี่สิบบาทนะคะทุกคนก็ขึ้นมาสามบาทลุงเขาบอกว่าน้ำมันแพงเศรษฐกิจไม่ดีวันนี้ปังก็แบบเก็บเป็นความทรงจำนะกับรถเมล์หวานเย็นในตำนานอีกไม่นานอาจจะแบบลุงเขาจะเปลี่ยนรถใหม่ให้หรือเปล่าแบบมีแอร์นั่งสบายสบายสวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าอาจจะเป็นแบบอนุรักษ์รถเมล์หวานเย็นแบบนี้ตลอดไปก็ตามนั้นนะคะทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็ปังก็แวะไหว้พ่อขุนแมงรายแป๊บหนึ่งนะคะ
จะได้เจ้า ยี่สิบบาทค่ะ ไว้ช้างอันนึงม้าอันนึงก็ได้ค่ะ อันนี้ม้า อันนี้ต้องช้างไว้สองคนก็ได้ค่ะ เอาอันสี่สิบบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทุกคนตอนนี้ปังก็ไหว้พ่อขุนแมงรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขนาดเช้าขนาดนี้แปดโมงครึ่งอ่ะก็มีคนมาสักการะท่านเยอะมากนะเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญอีกหนึ่งแห่งของเชียงรายเลยนะใครมาเชียงรายก็ต้องแวะมานะคะทุกคนประวัติของพ่อขุนแมงรายแบบคร่าวๆเนี่ยคือเป็นผู้สร้างเมืองเชียงรายเวียงกุมกามแล้วก็เมืองเชียงใหม่นะคะท่านก็เป็นกษัตริย์ศูนย์กลางแห่งเมืองล้านนาเป็นบุคคลสำคัญมากๆอีกท่านหนึ่งนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะผ่านมาแปดปีเต็มๆแล้วอะที่แบบไม่ได้นั่งรถเมล์ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้ก็คิดถึงเหมือนกันนะทุกคนนี่ค่ะทุกคนเคมีออูนะใครเป็นลูกศิษย์ออูก็มารายงานตัวด่วนนะคะวลีเด็ดก็คือถูกค่ะถูกค่ะแล้วก็ถูกค่ะทุกอาทิตย์จะต้องมาเรียนพอเรียนเสร็จเนี่ยก็จะมีร้านเนี่ยข้าวหน้าเป็ดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปกินกันไม่รู้ว่าเขาจะเปิดไหมก็ได้ข้าวหน้าเป็ดแล้วนะคะอร่อยมากรสชาติยังเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็ตอนนี้ปังก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่แบบกินข้าวเสร็จอย่างเงี้ยปังก็จะมาเดินอยู่ตรงเนี้ยนะคะ เป็นห้างแบบเล็กๆอ่ะทุกคนชื่อว่าอภิพาซ่าแต่ตอนนี้คือมันปิดแล้วนะคะ เพราะว่าได้ข่าวว่ามันมีไฟไหม้นะคะ ทุกคนก็วันนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าเออได้ตื่นเช้าแล้วก็มาขึ้นรถเมล์ย้อนรำลึกถึงความทรงจำมีความสุขเพิ่มขึ้นนะคะ รถเมล์สายหวานเย็นในตำนานก็เป็นอะไรที่แบบเออลืมไม่ได้จริงๆในวัยเด็กของปางนะคะ คือเด็กต่างจังหวัดนะทุกคนก็จะรู้กันดีว่ามีรถเมล์สายในตำนานนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยนั่งรถเมล์ในตำนานแบบไหนก็มาแชร์กันได้นะ ต่อจากนี้นะคะปังก็มีนัดต่อนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด subscribe และอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย